สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้มัน ที่เขาโพสต์ในกลุ่ม ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวติดตั้ง ผมดู document แล้วมันใช้น่าจะใช้ยาก แล้วมันก็ไม่ได้อัปเดตนะ ตัวนี้มันก็จะเอามาจากไอตัวข้างล่างตัวนี้แหละ Pi Android Viewer ตัวนี้ ตัวเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่ผมเคยใช้ทำแต่ก่อน แต่อันนี้เขาอัปเดตมาให้ใช้กับ OpenCV ได้แล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ ก็เป็นเวอร์ชันเก่าเหมือนเดิม เวอร์ชันใหม่น่าจะนิ่งกว่า แต่ผมดูแล้วไอ้โค้ดตัวนี้มันน่าจะใช้งานได้ง่ายกว่า การเดียวกันหมด ตอนนี้มันไปถึง 2.5 แล้วนะครับ คำสั่งอะไรมันก็จะมีไม่เหมือนกัน แตกต่างกันออกไป น่าจะเพิ่มเข้ามาอีก แล้วมันก็ optimize ให้เร็วขึ้น เดี๋ยวลองดูนะผมก็โหลดมาแล้ว เป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใช้ตัว เปิดบน VS Code นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค Desktop อันนี้ก็จะเป็นตัวโมดูล ที่เขาเขียนไว้ ตัวนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ เป็นเวอร์ชันอะไร เวอร์ชันลองดู ตรงนี้เป็นตัว patch ไปที่ ตัวจำลองหรือตัวมือถือเรา patch ไปเป็นเวอร์ชัน 1.12 นะครับ 1.12 เดี๋ยวเราลองมาดูตัวนี้ก่อน เข้าไปในตัวจำลองนะครับ ผมใช้เป็น LD นะครับ ง่ายดี เข้าผิดนะ เป็นอันนี้ วิธีการใช้งานเดี๋ยวผมสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่นะครับ new file main .py แล้วก็ ก๊อปตัวนี้มาเลย ก็มีคำสั่งสไลด์คำสั่งพวกทัชสกรีนอะไรมีแต่ใช้ของ ADB ของอย่างอื่นมา อันนี้ ADB Pad นะครับ Pad ADB เดี๋ยวผมหา ADB ก่อน ผมก็ใส่ไว้ในนี้เลยนะ อันนี้คือลองไม่ใช่ Android Viewer View มันไม่เจอ ผมสร้างไว้ข้างนอกเลย เดี๋ยวผมสร้างอีกนึง ลากมาใส่ในนี้ ลากมาใส่ผิด จัดเป็น ADB เดี๋ยวลองรันดู อัปโหลดจากเข้าไป Error นะครับ มันยังไม่เชื่อมต่อ ADB ให้เลย เช็คก่อน จริงเราเขียนให้มัน เชื่อมต่อเราพิมพ์ตัวนี้ใส่เองก็ได้ เดี๋ยวลองดูอีกรอบ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ บิตเรทมันเท่าไหร่เนี่ย เป็น 8M นะครับ 8M bitrate ผมจะดูว่ามันจะ error หรือเปล่า ก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ต้องอัปเดต เป็นส่งแพ็กเกจมาจากตัวแอปข้างใน แล้วก็มาแปลงเป็น NumPy Array เก็บเฟรมไว้ในนี้ เสร็จแล้วก็ return ไป ถ้าไม่มีเฟรมมันก็จะ return None ลงไป ต้องลองไปสักพักหนึ่งตอนที่ผมเขียนรู้สึกว่ามันจะมี error ด้วยนะเวลาเราเปิดไปนานๆเราลองดูนะ ใช้ได้นะ อันนี้ก็คือผมไม่ได้ปรับให้มัน ชัดมากนะไอ้ตัวจำลอง ย่อจอขยายจอได้นะ ขนาดจอที่มันแคปมาก็จะเท่าเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันแคปจากตัวแอปข้างใน ตัวนี้ผมว่าใช้งานง่ายสุด แค่เรียกมา get next frame นะครับ อันนี้เวลาเราแคปเราก็จะเขียนตรงนี้ใช่ไหมก็ดึงไอ้ตัวนี้ก็คือ image มันมาจากตัวนี้เอาไปใส่ค้นหารูปค้นหาภาพอะไร มาดูตัว control นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Touch Screen Sweep อันนี้คือสไลด์นะครับ ตรงนี้เราใช้เป็นตัว ADB ของโมดูลตัวอื่นได้ เพราะมันแคปมาเท่ากับขนาดของหน้าจออยู่ Action Down เราเขียนเพิ่มก็ได้นะไอตัว touch screen เขียนเพิ่มเอาเองก็ได้ เขียนแค่ทำให้ดูเฉย มัน ที่เขาไม่ค่อยนิยมใช้เพราะอะไร เพราะว่ามันกิน CPU ไปในระดับหนึ่ง มันก็ไม่ได้กินมากเท่าไหร่ แต่เวลาเราเปิดหลายจอมันจะกินเยอะอยู่ CPU กินไป 12% ผมเป็น i3 Gen 12 12% ใช้ได้ตัวเนี้ยใช้ได้ ตัวนึงอะผมรู้สึกผมไปลองแล้วมัน error ส่วนใครจะอัปเดตตัวเนี้ยจะต้องแก้สคริปต์ใหม่นะครับ ผมว่าถ้ามันใช้ได้มันก็ไม่ต้องไปอัปเดตกัน เสียเวลา เดี๋ยวลองปรับ bitrate ดูนะครับ ส่วนใครจะแก้ตัวค้นหาตัว ADB เนี่ย เราก็แก้โค้ดเอานะครับ ตรงไหน Index ADB patch เวลาแก้เอาไปใช้งานจริงก็ต้อง เราเปิดหลายจอใช่ไหมเราก็ต้องแก้ตรง ADB อยู่แล้ว เพราะเราจะต้องใส่ตัวเลขเครื่องอะไรประมาณนี้ก็จะต้องมาแก้ตรงนี้ใหม่นะครับ แก้แพทตรงนี้ใหม่ แก้ไม่ยากนะครับ ไปหาวิธีแก้เอง นี่มันทำมาให้เปิดแค่จอเดียว แต่อันนี้ผมว่าดีสุดละ ลื่นมันไม่เลื่อน Get next frame แต่ผมลองปรับ bitrate ดูนะครับ bitrate ถ้าเป็น 1M นะครับ เลขศูนย์มันเยอะผมก็จะใส่เครื่องหมาย underscore ไว้ เราจะได้รู้ว่าเลขศูนย์มีกี่ตัว อันนี้คือ 1M ก็จะมีแตกบ้างมันไม่ชัด ก็ตาม bitrate นะครับ ถ้าเราอยากชัดเราก็เพิ่ม มัน8ใช่ไหมก็เพิ่มเป็น2ถ้าจอเนี้ยไม่ นั้นมาก แต่มันก็จะอย่างที่ผมบอกไปว่ามันจะกินสเปคเยอะ CPU กินเท่าเดิมนะ12เปิดไม่กี่จอก็เต็ม มันต้องดึงเฟรมมาตลอดเวลาไปกิน CPU เยอะ ถ้าใครเปิด CPU แรงๆ เปิดไม่หลายจอมันก็ไม่อะไรมาก ใช่ไหมมันใช่ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อน มีอยู่ตัวเดียวเพราะมันกินเท่าเดิมตลอด กินเท่าเดิมนะ bitrate เท่าไหร่กินเท่าเดิม12นะ กินเท่าเดิม เดี๋ยวผมปิดไปก่อนเปิด ไอคอนไปไหน มันรันอะไรอยู่ extension นะครับ2ตัว ไม่ค้างนะครับไม่ค้างก็ใช้เป็นอันเนี้ยลองดูนะครับอีกอันหนึ่งก็ได้แต่ผมว่าอันนี้มันใช้งานง่ายคือเรา เรียกใช้งานแบบนี้ได้ จะดู CPU นะครับ ก็เท่าเดิมนะครับกินไม่ต่างจากเดิม8 2 16 เนี่ยใครอยาก ต้องการเล่นพวกเกมแนวที่มันเร็วๆนะครับพวก FPS อะไรพวกนี้ ใช้พวกโยโร่จับภาพก็อันนี้เลย เปิดจอ2จออะไรแค่นั้นพอ อันนี้มันชัดสุดได้แค่นี้แหละเพราะว่าจอนี้ผมไม่ได้ตั้งให้มันละเอียด ถ้าผมตั้งให้มันละเอียดขึ้นมันก็น่าจะชัดกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองดูก็ได้ ตั้งค่าซอฟต์แวร์ เอาเป็นแนวนอนดีกว่า เดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไป ลองดูแค่นี้พอ มันมีเกมอะไรที่เปิดได้ อันนี้มันเป็นแนวตั้งอย่างเดียว ไม่ได้ใช้งี้ก็ได้แต่ลองแนวตั้งที่เกียจลงเกมใหม่ มันจะล้นจอหน่อยนึง ผมจะเทียบรูปเฉย อันนี้16นะ อันนี้ขนาดเท่าของจริง มันใหญ่ ก็ชัดนะครับถือว่าชัด ดูว่าเฟรมมันจะตกหรือเปล่า โอเคนะครับลื่นๆชัดๆเลยนะเนี่ย CPU กินเท่าไหร่เดี๋ยวดู CPU เสียง CPU ผมวีดขึ้นมาไง น่าจะเป็นที่อัดหน้าจอเลย ก็ไม่กินเยอะนะครับ ทำไมมันวีดตรงไหน น่าจะวีดตัวจำลอง วีดตัวจำลองนะไม่กินเท่าเดิมนะ 13% ลื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวต้องไปแก้โค้ดนิดหน่อย แก้ให้มันใช้งานได้หลาย ที่อยู่นะ อันนี้ก็คือมันรันแค่ จอเดียว คือใช้ได้จอเดียว เราต้องไปแก้มันใช้งานได้หลายจอเอง โอเคครับประมาณนี้นะครับ มาลองให้ดูเฉย โอเคครับ สวัสดีครับ